กล้อง Fuji F80 EXR วันนี้ดูขนาดกระทัดรัดเนี่ยนะครับ
กระทัดกระทัด
มีซูมถึง 10 เท่า
โอ้โห10 เท่าเลยครับ
แล้วเป็น wide angle ด้วย
Wide angle อีกต่างหาก
เป็นเลนส์มุมกว้างซึ่งสามารถ
ครับ
ค่ะ
ถ่ายภาพวิวก็ได้ถ่ายภาพคนก็ได้ก็ซูมเข้ามาใกล้หรือจะถ่ายภาพ macro ก็โอเคก็ดี
อืม โอ้โหเรียกว่าเหมาะสมในทุกสถานการณ์เลย
โอ้ค่ะ
ตัวนี้เขามีจุดเด่นอยู่ตรงนี้ตรงที่เป็นเซ็นเซอร์ระบบ EXR
EXR คืออะไรครับอาจารย์
โอ้
EXR คืออะไรเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเลยจะได้รู้เรื่องนะครับกด
ครับ
on เข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็เปิดวงแหวนเนี่ยไปที่คำว่า
ค่ะ
EXR
อืม EXR
อ๋อ
EXR นี่มันคล้ายๆ auto แต่เป็น auto แบบชนิดพิเศษ
อืม
พูดง่ายๆคือพอเรากดเมนูเข้าไปดูเนี่ยเห็นไหม EXR Auto เนี่ย EXR ก็จะมีอยู่ 3 EXR ด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
นะ EXR ที่ 1 ก็เรียกว่า HR Resolution Priority หมายความว่าถ้าเราใช้ HR เนี่ยแปลว่าเราต้องการเน้นความละเอียดสูง
ความละเอียดสูงครับ
อืมค่ะ
เช่นถ่ายภาพที่มีลวดลายต่างๆเนี่ยก็จะต้องใช้โหมดนี้
อืม
นะแต่ถ้าถัดมาก็จะเป็น SN High ISO แต่ Low Noise ก็หมาย ว่า
High ISO แต่ low noise
เช่นปกติกล้องทั่วไปถ้าเร่ง ISO สูงขึ้นเนี่ย noise หรือว่าพวกเม็ดสีเนี่ยก็จะเกิดขึ้น
อ๋อ
แต่กล้องตัวนี้จะ low noise ก็คือ noise น้อยมาก
อืม
นะ และอันที่3เนี่ยก็คือว่า D range priority ก็คือว่าสามารถถ่ายภาพในช่วงสว่างจนถึงช่วงมืดเนี่ยไล่รายละเอียดได้หมด เช่นเนี่ยท้องฟ้ากับดินเนี่ยนะครับกับพื้นดินเนี่ยท้องฟ้าก็สว่างเลย
ครับ ใช่ครับ
พอถ่ายปั๊บท้องฟ้าได้ปั๊บพื้นดินก็มืด
มืดเกินไป
นะพอถ่ายพื้นดินเอาพื้นดินไว้ปั๊บท้องฟ้าก็จืดชืดเลยไม่เห็นลวดลาย
อ่า อ๋อแต่ถ้าเกิดใช้
แต่กล้องตัวนี้พอถ้าใช้ระบบ D-Range Priority เนี่ยก็หมายความว่าเก็บรายละเอียดของส่วนมืดกว่าส่วนสว่างไว้ได้หมด
โอ้โหแหมเซ็นเซอร์ตัวนี้ดีจริงๆเลยครับอาจารย์ครับ
อ๋อค่ะ
ทีนี้พอเรามาถ้ำเนี่ยนะครับมีทั้งสว่างมีทั้งมืดเดี๋ยวเราถ่ายอาจจะมีถ่ายคนถ่ายวิวถ่ายอะไรแล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาง่ายๆเราก็จะเร่งไปที่คำว่า EXR Auto
อื
อ๋อไปที่
ม
พอเป็น EXR Auto เมื่อไหร่ก็แปลว่าไม่ว่าจะเป็น
EXR Auto
Resolution Priority High ISO Low Noise แล้วก็
ครับ ครับ
D Range Priority เนี่ย
ครับ
กล้องมันจะเซตให้เราเองสาธิตง่ายๆเดี๋ยวสมมุติว่า
เอาสาธิตง่ายๆครับ
อ๋อ
เดี๋ยว แค่ดูนะเนี่ย
ค่ะ
แค่ดู
พอผม กดไปปั๊บเห็นไหมฮะมันจะเปลี่ยนเป็น รูปภูเขาเลยเป็นรูปว่าถ่ายภาพ
อืมรูปภูเขาค่ะ
ให้เห็นเลยว่าเป็นถ่ายภาพภูเขาอยู่
ทิวทัศน์ ถ่ายภาพทิวทัศน์แล้วก็
ครับ
HR ขึ้นมาเลยก็คือ
HR ขึ้นมาเลย
High Resolution
อ๋อ
ต้องการรายละเอียด
ค่ะ
เก็บรายละเอียดได้
สมมติเลยเดี๋ยวเราถ่ายเอกบางถ่ายคน
อืมก็เป็นรูปคน
เป็นรูปคนเลยไงแล้วก็ย้อนแสงด้วยนะเห็นไหมพอกดปั๊บก็รู้ว่าย้อนแสงย้อนแสงแล้วก็
อ๋อเป็นรูป อ๋อ
DR DR ก็คือ Dynamic Range
Dynamic Range
ก็คือ มันเนื่องจากว่ามันมีความสว่าง
ครับ
แล้วก็มีความมืดนะเพราะฉะนั้นก็จะเอารายละเอียดทั้งส่วนมืดกับส่วนสว่างเก็บเข้ามาด้วย
หน้ามืด โอ้โหแค่นี้งี้เราก็พร้อมทุกสถานการณ์แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปเก็บภาพกันที่ถ้ำพญานาค